สวัสดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำ quest bullshit นะครับของสเกียโดยที่ไป fall flat right แล้วก็เอาSV98 นะครับแล้วก็นาฬิกา roller นะไปวางในโดมชั้น 3 นะครับผม <coughs> อะไรก็จะมี SV98 ซื้อก็ได้ไฟเลทก็ได้ นาฬิกา roller นะครับซื้อก็ได้ไฟเลทก็ได้ เงื่อนไขมีอยู่ข้อเดียวนะครับ คือ ห้ามไปแตะต้อง scav นะนี่ไง เขาบอกว่า อันสุดท้ายเขาบอกว่า and do not touch scav นะครับห้ามไปแตะต้องนะ quest นี้ scav เป็นใหญ่มาเริ่มกันเลยครับผม จุด fall flat right นะครับถ้าเรามองไปฝั่งนู้นเป็นตึกแดงนะ อันนี้ใต้อันนี้เป็นสะพานนะ ให้เรามาเอาตรง รถเก๋ง คันสีแดงนี่ไงเก็บมันไปเลย yes sir bullet ป้าบป้าบป้าบนี่ไง flash drive นะครับ fall flash drive จากนั้นให้เรามุ่งหน้าไปที่โดมชั้น 3 นะครับผม ห้ามยิง scav ห้ามฆ่า scav นะ หลบอย่างเดียว โอเค มาถึงโดมแล้วครับผมเราจะไปโดมชั้น 3 นะฝั่งซ้ายมือนะ ภาวนาขออย่าให้เจอ scav นะครับ โอเคโล่ง ตรงบันไดทางขึ้นนะชั้น 3 ชั้นบนสุดเลย ให้เรามาตรงกองขยะตรงนี้ฮะ นี่นะ วางเลยครับผม <coughs> เงื่อนไขมีข้อเดียวนะห้ามยิง scav นะครับห้ามแตะต้อง scav นะ Do not touch scav อ่ะฮะ ไปแล้ว อ่าฮะ โอเค เหลือ fall flash drive โอเค สมบูรณ์นะทหาร complete ขอให้ทหารทุกนายนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วเจอกันใหม่ quest หน้า สวัสดีครับผม